การเรียนรู้แบบการเรียนเชิงรุก Active Learning เป็นการเรียนรู้ที่เน้นการถ่ายทอดความรู้จากผู้สอนสู่ผู้เรียน โดยการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ กระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน ส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน และผู้เรียนกับผู้สอน กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นกระบวนการที่ผู้สอนใช้กรณีศึกษา โดยคอยดูแลให้คำแนะนำการทำกิจกรรมของผู้เรียน ใช้การเรียนรู้จากสภาพการจริง โดยเสนอประเด็นหรือโจทย์ ฝึกผู้เรียนในการใช้ทักษะการระดมสมอง โดยการนำเสนอประเด็นปัญหา เพื่อให้ผู้เรียนได้คิด วิเคราะห์ อภิปราย และสรุปคำตอบร่วมกัน ครูผู้สอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทางของ Active Learning จะเปลี่ยนบทบาทจากผู้สอนมาเป็นผู้อำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียน โดยจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนการสอน และกิจกรรมต้องสะท้อนความต้องการในการพัฒนาผู้เรียน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริง การเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้สอนและเพื่อนในชั้นเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม รวมทั้งกระตุ้นการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนให้มีความท้าทาย มีการแบ่งสัดส่วนทั้งในส่วนของเนื้อหาและกิจกรรม ครูผู้สอนเปิดโอกาสยอมรับความสามารถในการแสดงความคิดของผู้เรียน ในการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับการทำงานของสมอง โดยการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม การมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ผู้สอน และสิ่งแวดล้อม ผ่านการปฏิบัติ สามารถก่อให้เกิด Long Term Memory แก่ผู้เรียน โดยครูผู้สอนมีส่วนสำคัญในการวางแผนให้การเรียนการสอนบรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของผู้เรียน